ตำนาน 3 วิญญาณอาฆาตและเกมการเมืองแห่งญี่ปุ่น เป็นอีกหนึ่งตำนานที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากในญี่ปุ่น เนื่องจากวิญญาณอาฆาตทั้งสามนั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ที่มีตัวตนอยู่จริง วิญญาณอาฆาตดวงแรก มหาเสนาบดีสึกะวาระโนะ มิจิซาเนะ สึกะวาระโนะ มิจิซาเนะ เป็นอดีตมหาเสนาบดีฝ่ายขวาและคนสนิทของจักรพรรดิอุดะในสมัยเฮฮัน ด้วยความสามารถและความมุมานะของสึกะวาระโนะ ทำให้ท่านได้เลื่อนขั้นเป็นขุนนางระดับสูงที่มีตำแหน่งคานอำนาจกับตระกูลฟูจิวาระ ตระกูลขุนนางมหาอำนาจแห่งยุค เวลาผ่านไปไม่กี่ปี กระทั่งจักรพรรดิอุดะทรงลาออกบวช เปิดโอกาสให้ขุนนางตระกูลฟูจิวาระสร้างเรื่องใส่ร้ายมหาเสนาบดีสึกะวาระโนะ จนท่านถูกเนรเทศไปยังเกาะคิวชู และหลังจากนั้นเพียง2 ปี ท่านก็เสียชีวิตลงในปีคริสต์ศักราช 903 3 ปีหลังจากมหาเสนาบดีสึกะวาระโนะเสียชีวิต ขุนนางตระกูลฟูจิวาระหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในแผนเนรเทศ ต่างทยอยเสียชีวิตอย่างกระทันหัน บางก็ถูกฟ้าผ่าตาย บางก็เป็นโรคร้าย บางก็หายสาบสูญ ไม่เว้นแม้แต่มกุฎราชกุมารที่ประชวรหนักและสิ้นพระชนม์ไปด้วย จึงเกิดเป็นข่าวลือว่านี่คือคำสาปของมหาเสนาบดีสึกะวาระโนะ ยิ่งเวลาผ่านไปความรุนแรงก็ยิ่งทวีมากขึ้น โดยเฉพาะเหตุฟ้าผ่าในเขตพระราชฐานชั้นใน ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนในตระกูลฟูจิวาระ ด้วยความเชื่อเรื่องคำสาปที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ ทางราชสำนักจึงประกาศยกเลิกการเนรเทศท่านมหาเสนาบดีสึกะวาระโนะ และสร้างศาลเจ้าเทนมังงูเพื่อบูชาท่าน ในฐานะเทพแห่งความรู้และการศึกษา หรือเทพเทนจิน เพื่อให้วิญญาณของท่านมหาเสนาบดีสงบลง วิญญาณอาฆาตดวงที่สอง ไทระโนะ มาซาคาโดะ ไทระโนะ มาซาคาโดะ เป็นอีกหนึ่งซามูไรที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในสมัยเฮฮัน เขาเกิดในตระกูลไทระ ตระกูลมหาอำนาจเก่าแก่ เมื่อบิดาของไทระโนะเสียชีวิตอย่างกระทันหัน โดยที่ยังไม่ได้ทำพินัยกรรมให้ ปัญหาการแย่งชิงมรดกที่ดินระหว่างไทระโนะกับคนในตระกูลจึงเกิดขึ้น และเขามักจะถูกเรียกไปราชสำนักเพื่อรับการลงโทษอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งหมายเรียกฉบับสุดท้ายของราชสำนักได้ส่งมาถึง เขาตัดสินใจขัดหมายเรียกและระดมพลบุกยึดเมืองรวมถึงเขตสำคัญหลายแห่งของราชสำนัก มีประชาชนและซามูไรท้องถิ่นเข้าร่วมด้วยมากมาย ซึ่งทางราชสำนักได้ส่งกำลังทัพนำโดยฟูจิวาระฮิเดซาโตะและไทระซาตาโมริมากำลาบ ซึ่งกำลังทัพของทั้งสองฝ่ายได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือดในหลายพื้นที่ โดยเรียกเหตุการณ์จลาจลนี้ว่าสงครามกบฏโจเฮเทนเกียวหรือเทนเกียวโนะรัน ซึ่งจลาจลในครั้งนี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายกบฏ ไทระโนะถูกประหารชีวิตและนำหัวกลับมาเสียบประจานที่เมืองเกียวโต มีเรื่องเล่าว่าแม้หัวของไทระโนะจะถูกเสียบอยู่เป็นเดือนๆแต่กลับไม่เน่าลงเลยแม้แต่น้อย ทั้งดวงตาดุดันขึ้นและริมฝีปากค่อยๆแสยะยิ้มเรื่อยๆ ในทุกๆคืนจะมีคนได้ยินเสียงตะโกนหาร่างของไทระโนะอยู่เนืองๆ สร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนในบริเวณนั้นไม่น้อยเลยทีเดียว กระทั่งคืนหนึ่ง หัวของไทระโนะเรืองแสงและลอยไปยังจังหวัดชิโมอุสะ ซึ่งเป็นที่ที่เขาถูกฆ่าตาย โดยหัวได้ลอยไปตกที่หมู่บ้านชาวประมงแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านที่พบได้ทำความสะอาดหัว และทำพิธีฝังพร้อมกับสร้างศาลเจ้าขึ้นบนหลุมศพ ไทระโนะมาซาคาโตะได้รับการเคารพบูชาในฐานะนักรบและสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านความอยุติธรรม วิญญาณอาฆาตดวงที่3 จักรพรรดิสุโตคุ จักรพรรดิสุโตคุ จักรพรรดิองค์ที่ 75 แห่งญี่ปุ่น ผู้มีบทบาทในสงครามชิงอำนาจในราชสำนักหรือการปฏิวัติโฮเก็น ซึ่งสงครามกลางเมืองในครั้งนี้ จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของจักรพรรดิสุโตคุ ทำให้พระองค์ถูกเนรเทศไปยังจังหวัดซานุกิ เมื่อไปอยู่ที่นั่น องค์จักรพรรดิทรงละทางโลก อุทิศตนออกบวช และคัดพระคัมภีร์ส่งกลับไปยังราชสำนักที่เกียวโต แต่ทางราชสำนักไม่รับ เนื่องจากกลัวว่าองค์พระจักรพรรดิจะสาปแช่งราชสำนักผ่านทางพระคัมภีร์เหล่านี้ ซึ่งก็มีเรื่องเล่าว่า จักรพรรดิสุโตคุทรงกัดลิ้นและใช้เลือดเขียนคำสาปลงในพระคัมภีร์ หลังจากนั้นไม่นานพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ โดยก่อนจากไปพระองค์ตรัสว่า เราจะเป็นมารสาปส่งราชวงศ์ และเมื่อข่าวการสิ้นพระชนม์ขององค์พระจักรพรรดิไปถึงเมืองหลวง ราชสำนักไม่ยอมออกคำสั่งเผาพระศพ แต่กลับออกข้อบังคับห้ามมิให้ผู้ใดไว้อาลัยแก่องค์พระจักรพรรดิ เนื่องจากยังไม่มีคำสั่งจากเมืองหลวง พระศพจึงยังไม่ถูกเผา เป็นที่น่าประหลาดใจคือแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานนับเดือนแล้ว แต่พระศพยังไม่เน่าสลาย จนกระทั่งเมื่อราชสำนักส่งโลงมาบรรจุพระศพ ก็ปรากฏพายุลูกใหญ่ซัดขบวนเดินทาง จนทุกคนในบริเวณต้องทิ้งโลงศพและหาที่หนีหลบพายุกันอย่างอุตลุด เมื่อพายุสงบลงจึงพบว่าหินบริเวณรอบๆเปียกไปด้วยน้ำฝนสีแดงดุจดังสีเลือด ในวันที่เผาพระศพก็ปรากฏมวลเมฆดำมหาศาลลอยขึ้นเหนือกรุงเกียวโต ซึ่งเชื่อกันว่ากลุ่มเมฆนี้มาจากควันที่เผาพระศพ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ภัยพิบัติและเรื่องแปลกๆต่างๆ ก็ได้บังเกิดขึ้นในกรุงเกียวโต เริ่มจากบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่ทยอยสิ้นพระชนม์กันอย่างไม่ทราบสาเหตุ และเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในกรุงเกียวโตทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ส่งผลให้ราชสำนักอ่อนแอลง จนนำไปสู่การเปลี่ยนอำนาจจากจักรพรรดิมาสู่โชกุน ว่ากันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของจักรพรรดิสุโตคุที่มีความแค้นต่อราชสำนักญี่ปุ่น ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเรื่องราวตำนาน3วิญญาณอาฆาตแห่งญี่ปุ่น จะเห็นได้ว่าเรื่องราวของวิญญาณแต่ละตนนั้นล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเกมการเมืองของญี่ปุ่นที่มีผู้เดินเกมและผู้เป็นเหยื่อของเกม